นี่นั่นไง
เฮ้ย แม่มีโขดนี่ เอาปลาขวานะ
ของใครเป็นของใครแล้วเนี่ย
ของผมอยู่ข้างล่างนะ
เอาคันเล็กมาด้วยเด้อ เอาคันเล็กมาด้วย เอาเข้ารหัสนะเลี้ยงออกมาเลี้ยงออกมาเรียบร้อยอุ้ยไม่เข้า
พันแข็งอยู่นะ62อยู่
ผมไปช้อนใครแล้วเนี่ย ผมไม่ใช่
ชุบ ผมใส่สลิงข้างหน้านะ <laughs> ผมต่อสลิงมาเผื่อ
เก่ามาตัวใหญ่